Ja.
โอ้ยเบิ่งกล่องเฮา
Hva er det?
กล่องถ่ายสัตว์
Mamma.
ได้ได้เอ็กคัมไหมล่ะ ก็เสียผู้เด็ก
Hallo.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้กับพาเขาป่าอีกแล้วนะคะเด้อมาเก็บ มาเก็บเห็ดค่ะเห็ดมีเห็ดมันปูมีเห็ดผึ้งหวานบ่เฮามาเบิ่งกัน แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้เห็นบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่ๆค่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งกันบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่เห็นไหมโยนัส โยนัสไปดูสิมีเห็ดเปล่า โอ้ยคามาตินเห็นเห็ดไหม เสียดูซับคามาติน ไปแล้วโอ้ เชียวแคนตะเลน โอ้เห็ดมันปูพ่อแม่พี่น้อง ระวังระวังมีดบาดมือเด้อ ลงมีดบาดมือเด้อครับเด้ออ่ะ หนีบแก๊บมาดดลูกชายหล่าคุณนะ
Åh.
อืมร้านชายคุณ
Åh, kantarell.
เดี๋ ยวเป็นยังโอ้
Kantarell kan ikke bli giftig.
ดอกง่ายแท้
Dette er det vanlige en.
เห็ดมันปูเห็ดมันปูพ่อแม่พี่น้อง ง่ายขนาด
Vi har to.
อืม
Jeg fant en steinsopp.
อืมมันได้ผล
Kantarell er ikke giftig. Hæ? Kantarell er ikke giftig.
อืมใต้นี่พร้อม
Ka- Kantarell kan du kan
เห็ด เห็ดมันปูอีกแล้วจำมือนี่
Men de
ตัดขาเห็ดพ่อแม่พี่น้อง อืม Ah, hvorfor det går opp, Jonas? Hvorfor det går opp?
Han er ikke av.
Jeg ser ikke det.
Han er på.
Ah. อ๋อเห็ดอีหยังคืองามแต่ดอกนี่เห็ดขึ้นน้ำคอนไหม เห็ดงามงามเหลือง คือจังเห็ดกระด้างบ้านเฮานี่ล่ะ เห็ดนางไก่พ่อแม่พี่น้อง อืมกำลังขึ้นปะแปะ โอ้เห็ดนางไก่ เห็ดนางไก่ดอกงามงาม โอ้ยมันโดนกินเลยล่ะ เห็ดผึ้งหวานเน่า แต่เห็ดมันปูดอกหนึ่งจ้ะ มึงดู ดอกงามๆว่าได้เห็ดหนังไก่ ฝุ่น ฝุ่นดอก เต็มเลย เห็ดหนังไก่แม่นเบิดเด้เนี่ย ต้องไปฝุ่น ดอกใหญ่ๆมึงดู ป๊าด ใหญ่ๆเลยมาพี่น้อง ดอกงามงามเด้อ โอ้ย จ้ะ ดอก เห็ดหนังไก่ โอ้ยอวบๆไหม ดอกอวบๆไหม เห็ดหนังไก่ ปลาเนี่ยดอกกำลังงามงามพี่น้อง มาปลาเนี่ยมันจะเป็นเห็ด เห็ดเอ เห็ดผึ้งหวานกับเห็ดแคนตาแลนกับมีเห็ดหนังไก่พร้อม ตอนนี้เห็ดหนังไก่กำลังออก เก็บอีกศพ โยเนส อืม
Gitar.
อือฮึ Ja, vänta lite mamma. Ok. Såpass. เลยค่ะพี่น้อง ดอกเห็ดพริกซอบดอก งามงาม ปลานี่เขาสิได้เห็ดหนังไก่ละจ้ะ มึงเด้อ
Å, mamma! Kommer du?
โอ้เห็ดผึ้งหวานทำไมพี่น้องมั้งงามงาม
Se jeg sage!
อือฮึมึง
Johannes, se jeg sagte alt det. Ferdig.
เออขาขาเน่าจ้ะ
Dubbelfest, dubbelfest.
ขามันเน่ามาแต่ก็ได้อยู่
Dubbelvare, dubbelfest,
ได้อยู่ นี่จ้ะ
dubbelfest.
เลยพี่น้องดอกใหญ่ใหญ่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะเบิ่งดู
Hvem sin er det?
โอ้ยมึงดูพุ่น แม่นหมดเลยเด้พุ่นพุ่นขาวๆเต็มเลยพุ่น แม่นไปหมดเลยพุ่นพุ่น พุ่นเต็มไปหมด เอาไปถ่ายเบิ่งก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะซอกซอกหินก็มีอยู่เลยพุ่น ซอก
Bare lett. Jeg kan gjøre det med hånda mi. Jeg kan også. Jeg kan gjøre det med pinnen min. Jeg kan gjøre det med hånda. Jeg trenger ikke pinne. Vil du ikke ha pinne? Jeg trenger ikke pinne.
ลงไปด้านล่างมันยาวยันปะพุกะพิกซับ
Skal jeg filme?
Dagen.
Mamma, skal jeg filme?
Ja, hvis du kan filme, så filmer du. Men mamma plukker her.
Kan du plukke?
Ja, å, ดอกใหญ่มากเลยพี่น้องพี่น้องดู
Denne.
อือฮึ
Denne er ikke.
Det er kjempestor, han Martin. โอ้
Åh.
เอามาเสียโอ้โอ้ดอกใหญ่มาก ดูสิพริกซอบพี่น้อง ดอกพริกซอบดอกใหญ่เด้
Øh!
ดอกนางไก่เห็ดเห็ดนาง ไก่
Han stakk meg.
อืมโอ้ย มีมีถากพร้อม
Han stakk meg under her.
Ja, det er takk. Det er tak. Øy. Snegler. Ta deg vekk.
Hæ, å ja.
Ja.
Ja, men da, den, de piggene under her, de stakk meg.
Ja.
Se. Oi.
Mhm.
Det skitler når jeg
Mm.
Du gjorde bare sånn, du.
อืมพ่อแม่พี่น้อง
Hvor mange er det nå?
ดอกงามถากมากินหลายหลายถากหลายหลายไต่ใบไต่ไต่ดอกเห็ดไหมทุกคน
Jeg knakk den når jeg skulle ta den ut av treet.
อืม
Og det kommer slim ut av denne.
พี่ดอกนึงอยู่ใต้นี่จ้ะ
Mamma! Der er du.
มามาเอาหน่อยเด้อเก็บเก็บพ่อแม่พี่น้องนี่แต่ดอกยังไงเห็ดหนังไก่โอ้ยผู้หนึ่งก็ห่วงอยู่เอิญอยู่ใส่เจอเห็ดอีกแล้วมั้งเห็ดหนังไก่ดอกใหญ่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องได้เห็ดมันปูกับเห็ดหนังไก่ปลานี่มีดอกมีอันเห็ดผึ้งหวานนิดหน่อยเนาะใต้นี่ใต้หญ้าเห็ดอันนี้กรุบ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 ดีดีได้ลวกจิ้มแจ่วนี่แซ่บอย่างแซ่บด้วยนี่เห็ดเห็ดเป็นหนังไก่นี่หนังไก่จ้ะหนังไก่ตัดจังสีเลยไปยังนี่ขามันโอ้ยสอนตัดแบบนี้เลยจ้ะเพราะว่ามันอยู่ไตไหมเอายากไหมตัดแบบนี้เลย นี่จ้ะ หนังไก่โอ้ยสอนจ้ะ กุ้มเดียวได้เต็มกระตาเด้มื้อนี้เห็ดหนังไก่ มื้อนี้เฮาเข้าป่าได้เห็ดหนังไก่แล้วจ้ะเห็ดเป็นผึ้งหวานได้ดอกสองดอกจ้ะแล้วก็เห็ดมันปู ส่วนมากก็จะเป็นเห็ดหนังไก่จ้ะมึง จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เข้าป่ามามึงป่าใหม่จ้ะมาส่องเบิ่งเห็ดแต่ว่าเฮาก็ได้เห็ดไปตะกร้าหนึ่งเห็ดหนังไก่จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Ja. Bein.